สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำลงทุนรวดเร็วเวลพัทกับธนาคารกสิกรนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
จะเป็นการลงทุนของแอปธนาคารกสิกรนะคะ จัดสรรให้ลูกค้าที่สนใจในการลงทุนไม่มีความรู้เนาะ เราสามารถลงทุนตามระบบที่เขากำหนดให้เรานะคะ จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเนาะ อันนี้ก็คือจะเข้าไปใน My Port การลงทุนนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีการการซื้อขายอะค่ะ ก็คือสามารถเลือกเป็น My Port เนาะ กดคำว่าซื้อนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น My Port ของลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกข้างล่างตรงนี้นะ Well Plus นะคะ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้ว ก็จะขึ้นเป็นสองส่วนให้เราเลือกแบบนี้นะคะ ลงทุนเพื่อความมั่นคงกับลงทุนเพื่อเป้าหมายนะคะ ในส่วนของอ่าวันนี้จะมาแนะนำเป็นลงทุนเพื่อเป้าหมาย เป้าหมายก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการลงทุนเป้าหมายแบบไหน การศึกษา การท่องเที่ยว เดี๋ยวมันจะมีข้อมูลให้เราดูนะ ตัวนี้จะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะบอกว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายในระยะเวลาที่เรากำหนดได้ สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีได้เลย เงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ซื้อบ้าน ซื้อรถดาวน์รถทุนการศึกษา ครอบครัวแต่งงานท่องเที่ยว เก็บเงินก้อน อันนี้ก็คือให้เราเลือกฟังก์ชันตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าชื่อเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สามารถเลือก การลงทุนตามเป้าหมายของเราเลยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นลงทุนเพื่อการศึกษานะ อันนี้เราสามารถแก้ไขได้ว่าเราต้องการตั้งชื่อของการลงทุนของเราว่าอะไรนะคะ อันนี้ให้เราแก้ไขแล้วก็กดออกไปได้เลย หลังจากที่เรากดออกไปแล้ว ลงทุนตามเป้าหมายตัวนี้จะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ ก็คือเลือกเป้าหมายของเรา อ่า พันหนึ่งไม่ได้นะ ตัวนี้ก็คือ ห้าหมื่น แสนหนึ่ง หนึ่งล้านที่เราต้องการตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลย เอ่อ แล้วแต่ตัวเราเลยว่าเราต้องการเลือกลงทุนอยู่ที่เท่าไหร่ สองหมื่น สามหมื่น อันนี้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือให้เราไปประเมินความเสี่ยงของเรานะคะ อันนี้หลังจากที่เราประเมินเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นให้เรากดรับทราบนะคะ ให้เราตอบตามความเป็นจริงนะ เพราะว่าเขาจะได้ประเมินความเสี่ยงของแต่ละคนว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ให้เราเลือกเป็นอะไรก็ได้ จะให้เป็นการแนะนำการลงทุนของเราในแผนของ เอ ไอ หรือว่าให้ผู้จัดการกองทุนเป็นคนเลือกให้นะคะ อันนี้จะเลือกเป็นการจัดการโดย เอ ไอ นะคะ หลังจากที่เราเลือกได้แล้วก็ให้เรากดถัดไปเลยนะ กำหนดเงินลงทุนขั้น อ่า กำหนดเงินลงทุนครั้งแรกของเรานะ เราต้องการลงทุนเท่าไหร่ก็คือสามารถใส่ได้เลย ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลงทุนครั้งแรกนะ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นติดแบบนี้น่าจะ อ่า เริ่มต้นที่เรา ที่เราตั้งเป้าไว้อะค่ะ ว่าเราตั้งเป้าหมายผิด มันก็เลยไม่สามารถใส่ได้ เราก็กลับไปแก้ไขได้นะ แล้วก็เราจะลงทุนในสัดส่วนแต่ละเดือนยังไง ก็คือลงทุนเพิ่มหรือว่าจะไม่ลงทุนก็ได้ ก็คือจะเป็นการลงทุนครั้งเดียว แล้วก็อ่าให้เราดูว่าเงินที่เราลงทุนไปใน ในระยะเวลาที่เราต้องการ ก็คือสมมติว่าเราต้องการลงทุน ห้า ปีเนาะ เงิน หนึ่งพัน ที่เราลงทุนไปมันจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ หรือว่าเราจะมีการลงทุนเพิ่มเติมทุกเดือนเดือนละ ห้าร้อย อย่างเงี้ย เราสามารถลงทุนขั้นต่ำ ห้าร้อย ต่อเดือนนะ ให้เขาสะสมตามระยะเวลาที่เรากำหนด อ่า ที่เราเลือกไว้ ต้องการให้มันถึงเป้าหมายในระยะเวลาเนี้ย ก็คือยอดเงินจะเป็นเท่าไหร่เนาะ เราสามารถดูแล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะ ระยะเวลาก็คือเดือนมิถุนาหกหก ก็คือมันสั้นไปเงินลงทุนของเรามันเลยค่อนข้างที่จะสูงนะ ให้เราไปแก้ไขเลือก เอาเลือกวันเดือน แล้ว เอ่อ เลือกเป็นเดือนที่เราต้องการแก้ไขได้เลย กำหนดเงินหรือว่าอัตราสัดส่วนได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละเดือนที่เราลงทุนตรงนี้จะค่อนข้างสูงนะ ให้เราแก้ไขเลยนะ หลังจากที่เราลงทุนแล้วเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะค่ะ มันก็จะเป็นกราฟขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ อ่า ตัวนี้มันลงทุนรายเดือนมันสูงไปนะ ให้เราไปแก้ไขตามความเป็นจริงที่เราต้องการลงทุนนะ ห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือเขาจะแนะนำกองทุนที่เราเหมาะสมกับเรานะ ให้ อ่า ลงทุนตามสัดส่วน สัดส่วนที่แบบนี้นะคะ ความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะ อัตราการตอบแทนอยู่ประมาณ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ เราก็อ่านรายละเอียดของตัวที่เขาแนะนำให้เรานะคะ ดูรายละเอียดกองทุนต่างๆเลย ตรงนี้หลังจากที่เราอ่านความเสี่ยงแล้วก็ให้ติ๊กยอม อ่า ก็คือติ๊กยอมรับความเสี่ยงที่เขาแนะนำให้เรานะคะ ลงทุนตัวนี้อะค่ะ ที่เราทำโปรแกรมไว้อะจะอยู่ในอายุ เจ็ด วันนะ ถ้าเราจะเปิดบัญชีสามารถเปิดต่อได้เลย ถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดบัญชีตัวนี้ก็คือหลังจากที่เขากำหนด เจ็ด วันตัวนี้ค่ะ ลงทุนที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้แผนที่เราตั้งไว้ว่าที่จะทำอะค่ะ มันก็จะยกเลิกอัตโนมัตินะ อันนี้เผื่อใครสนใจก็สามารถไปเปิดใช้กองทุนตัวนี้ได้ เพื่อเป็นการลงทุนตามเป้าหมายของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการออมการสะสมการลงทุนเงินของเรานะคะ เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ